เห็นไหมคะ เด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ ออกกำลังกายค่ะ อันนี้เขาเรียกสเก็ตใช่ไหมคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะลูก <laughs> เรียกสเก็ตใช่ไหมคะ เด็กๆการออกกำลังกายมีทุกเพศทุกวัยเลยนะคะเพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาลูกๆเขามาออกกำลังกายไปด้วยค่ะ เขาก็มาด้วยกันค่ะ มีทุกช่วงวัยนะคะ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งดีทุกเพศทุกวัยก็ทำกันค่ะ แล้วแต่ที่ว่าเราจะสะดวกแบบไหนนะคะ เดินแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ บางคนก็ชอบวิ่ง บางคนก็วิ่งไม่ไหวก็เดินเอาค่ะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สนุกมากนะคะทุกคน สนุกมากๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะส่องบรรยากาศให้ดูนะคะว่ามีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะค่ะทุกคน นี่นะคะ เสียงธรรมชาติจะถ่ายไม่ทันค่ะ นักวิ่งค่ะ บางคนเขาก็วิ่งเสร็จแล้วเขาก็จะคูลดาวน์แล้วเขาก็จะนั่งพักผ่อนค่ะ บางคนก็ walk ไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงฟังอะไรของเขาอย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะมุมนี้ต้นไม้หนา ต้นไม้หนาแล้วเราก็จะภาพมันก็จะไม่ชัดเท่าไหร่ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ บรรยากาศสวยๆของริมน้ำนี่ค่ะทุกคน พอบางคนเขาพักแล้วเขาก็มานั่งพักผ่อนรับลมตรงริมน้ำค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ